สวัสดีครับ พบกับร้านพระต้องสิงห์บุรีสี่หก Amulet นะครับ วันนี้ผมมีพระฐานสิงห์ครับ พระสมเด็จฐานสิงห์ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ปีสองห้าหนึ่งห้าครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ อันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ มีมาสององค์ครับ เป็นเนื้อเกสรครับ ทั้งสององค์ ก็พิมพ์พระก็เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับ ขาโต๊ะสามชั้นครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อแพครับ สององค์นี้ครับ องค์นี้จะออกแก่น้ำมันหน่อยครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อเกสรนะครับ เป็นพระแท้ทั้งคู่นะครับ แบบนี้ มีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าครับ และก็ทางร้านก็มีให้เช่านะครับ มาชมรายละเอียดด้านในองค์พระกันนะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับ ก็องค์นี้จะออกเนื้อน้ำมันหน่อยครับ องค์นี้ค่อนข้างจะสวยครับ นี่ครับ ทั้งสององค์ต้องมีตะกรุดครับ องค์นี้ตะกรุดโผล่ออกมาเลยครับ ด้านในจะบรรจุตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดนาค แล้วก็ตะกรุดเงินนะครับ ทั้งสามดอกครับ เอ็กซเรย์แล้วต้องมีตะกรุดนะครับ อันนี้เป็นชิ้นทองนะครับ ในองค์พระ นี่ก็ชิ้นทองอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นี่อีกหนึ่งชิ้น พิเศษหน่อยครับ ตะกรุดโผล่ออกมาด้านนอกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โผล่ออกมาเลย ชัดเจนนะครับ ก็เบื้องต้นก็ดูนี่ครับ พิมพ์พระสมเด็จคมๆมีมิติครับ ด้านเข่าด้านซ้ายของพระนะครับ ด้านล่างจะมีจุดใหญ่ๆอยู่หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงขาโต๊ะตรงนี้จะมีหนึ่งจุด แล้วก็ตรงซอกนี้ครับ มีหนึ่ง สอง สามครับ ผมจะลอง ซูมให้ดูครับ นี่ครับ จุดที่หนึ่งตรงกลางครับ กลางกลางของวิดีโอครับ ใต้เข่าซ้ายครับ แล้วก็จุดที่สองเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ดผดขึ้นมาครับ คมๆ แล้วก็จุดที่สามครับ ใต้ขาโต๊ะ ก็ มาดูองค์นี้กันบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ใต้เข่าก็มีอยู่หนึ่งจุดนะครับ นี่มาแข่งให้ดูนะ เห็นไหมครับ แล้วก็จุดตรงนี้ครับ ขาโต๊ะด้านขวา แล้วก็ในซอกขาโต๊ะด้านซ้ายครับ ก็เป็นจุดพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ก็ด้านหลังก็ มิติพระ หน้าหลวงพ่อต้องลอยๆนูนๆขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าตื้นๆนี่ ไม่แนะนำให้จับนะครับ ก็มาดูขอบด้านบนนะครับ นี่ เป็นรอย บล็อกนะครับ ผมเรียกว่าเดือย แล้วก็ ด้านล่างครับ ก็มี จุดเป็นเดือยเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีข้อสงสัยก็ สามารถคอมเมนต์มา สอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปวิดีโอ ในครั้งต่อๆไปครับ ทางร้าน พระต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet ครับ ก็จะเอาพระเครื่อง ที่มีมาตรฐานครับ ตามหลักสากล เอามา สอนดูแล้วก็แบ่งปันให้ชมพระแท้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ กราบ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ